ข่าวนี้ไม่เล่าไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าภาพมันอุกอาจมากเป็นการทะเลาะกันระหว่างแฟนของลูกค้ากับแม่ค้าขายอาหารตามสั่งเกิดอะไรขึ้นดูจากภาพเลยฮะ
อืม
โอ้โห นี่ฮะ ภาพเป็นยังไงบ้างดูแล้วคิดว่าใครผิดใครถูกซึ่งบุคคลที่เขาโพสต์คลิปนี้ชื่อว่าคุณอดิศักดิ์นะครับเขามีการเสริมข้อความเพิ่มเติมนอกจากตัวคลิปบอกว่าญาติใครเพื่อนใครติดต่อผมมาทีนะผมชอบนักเลงแบบนี้จังใครรู้จักฝากตามหน่อยครับซอยประชาอุทิศ79ป้าเขาค้าขายเพื่อเลี้ยงลูกแต่มาทำกับเขาแบบนี้แล้วเจอกันครับฝากไปให้ถึงนักเลงคนนี้ทีนะเพื่อนๆคลิปไม่ได้ถ่ายเองครับแต่มีคนส่งต่อมาให้ นักข่าวก็เลยมีการสอบถามต่อไปยังต้นเรื่องนะฮะว่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่เราเห็นเนี่ยทางด้านของแม่ค้าไปทะเลาะกับลูกค้าได้อย่างไรเขาบอกว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเป็นผู้หญิงครับมาสั่งผัดซีอิ๊วแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะเส้นเนี่ยมันน้อยจังเลยป้าที่เป็นแม่ค้าก็เลยผัดเพิ่มให้แล้วแต่ตอนจ่ายเงินเนี่ยประมาณว่าลูกค้าที่เป็นผู้หญิงโยนเงินมาให้กับแม่ค้าครับแม่ค้าก็เลยวางเงินทอนใส่ถาดเอาไว้แล้วหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ยังไม่พอใจอีกเดินไปตามแฟนเธอมาบอกแม่ค้าว่าบริการไม่ดีแล้วสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะคนที่ทะเลาะกันเนี่ยกลายเป็นแฟนของลูกค้ากับฝั่งของแม่ค้าแทนฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาบอกเลยว่าตัวแม่ค้าอยากให้คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยลงบันทึกประจำวันกับตำรวจหน่อยเพราะตัวเธอกังวลมากเนื่องจากเธอต้องทำมาค้าขายทำมาหากินขายของเลี้ยงลูกไม่อยากจะมาหวาดระแวงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้รอทางตำรวจตรวจสอบต่อนะครับรวมถึงทางเจ้าของคลิปจะมีการไปแจ้งความให้หรือเปล่าด้วยนะฮะ